คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ค่อนข้างเงียบเลยนะครับตามนี้เลยฮะแฟนเราเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเครนถล่มมาทับตอนคุมงานที่ไซต์งานแถว bts ทองหล่อจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรมเลยคุณผู้ชมครับเรื่องราวเกิดตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมซึ่งวันนี้สิบสามมกราคมแล้วนะฮะเกือบจะอาทิตย์ที่ข่าวนี้ค่อนข้างเงียบเลยนะฮะคือถ้าไปส่องแท็กในทวิตตอนนี้ขึ้นเทรนด์แล้วนะครับไซต์งานแถว bts ทองหล่อลองไปดูนะครับก็จะมีเพื่อนๆหลายคนออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตนะครับก็ในภาพเนี่ยก็จะมีบางคนนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนที่ เกิดเรื่องราวขึ้นใหม่ๆเนี่ยก็ได้มีรุ่นน้องเนี่ยมีการเอาดอกไม้ไปไว้อาลัยนะครับรวมไปถึงมีเอารูปไปแขวนนะครับแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยมีการเก็บดอกไม้เหล่านั้นออกแล้วก็มีการเอาป้ายนะฮะระวังทางเข้าออกเนี่ยไปบังรูปนะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่สมควรของบริษัทหรือเปล่าหรือนะฮะทางบริษัทก็ต้องมีการขยับออกมาพูดอะไรบ้างหรือว่ามีการเยียวยาผู้เสียหายไปบ้างหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทด้วยเขาอาจจะเยียวยาไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ออกข่าวนะฮะหรืออะไรยังไงก็ต้องรอทางบริษัทออกมาชี้แจงนะครับแต่ว่าตอนนี้ แท็กในทวิตเองคนในทวิตเองหรือว่าชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า มาเรียกร้องความเป็นธรรมนะครับให้กับผู้เสียชีวิตนะครับยังไงก็ต้องตามเรื่องนี้ต่อว่าทางบริษัทจะมีการออกมาพูดอะไรบ้างไหมออกมาขยับถึงเรื่องราวนี้หรือไม่นะครับยังไงต่อติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนของผู้เสียชีวิตเองและก็ครอบครัวด้วยนะครับ